ความรู้สึกระแวงไม่สบายใจกับคนที่เรารู้สึกห่วง รักและห่วง อยากช่วยเหลือ มันเป็นเพราะอะไร ชีวิตเพื่อนในต่างแดนเนาะ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณมีกัลยาณมิตรที่ดีเนาะ เราก็ควรมีมารยาทว่าขอบเขตว่าไหนใช่ไหนไม่ แล้วต้องให้เกียรติเพื่อนเราที่เป็นคนไทยเสมอนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเนาะ วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะ มีข้อความนี้มาส่งให้กันฟังเนาะ จะเป็นภาษาบ้านเฮาแล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ ข้อยสรุปสั้นๆเด้อ เพื่อนมาเจอกันอยู่นี่แหละค่ะ เพื่อนสนิทไปมาหาสู่ก่อนจะไปหากะโทรถามกันก่อนทุกครั้งจ้า พอผัวเพิ่นตาย ทุกคนก็ห่วงเขา ก็เลยบอกอยากให้ซอยหยังก็ซอย บอก บ่ต้องเกรงใจ ทุกๆคนก็บอกพร้อมกันที่จะซอย เจ้านายเพื่อนร่วมงานก็ฝากข้อยมาบอกอยากให้ช่วยหยังก็บอก บ่ต้องเกรงใจ รวมทั้งผัวข้อยพร้อมและเพื่อนๆทุกคนด้วยจ้ะ แต่ที่ข้อยติดใจว่าทำไมมาบ้านข้อย ให้ผัวข้อยช่วยสแกนเอกสารนั้นบ่อย บ่บอกข้อยจะมาบ้าน และข้อยก็ทำงานเลิก 3 ทุ่มนะ เข้าบ้านไม่บอกเจ้าของ ข้อยกลับถึงบ้าน เพื่อนนั่งอยู่บ้านข้อยแล้ว กะบอกข้อยว่าลูกเพิ่นไปทำการบ้านอยู่กับเพื่อนๆ เพิ่นบ่อยากอยู่บ้านคนเดียว ก็เลยมาหาผัวอันก่อน ผัวเฮาก่อนเนาะ ช่วยสแกนเอกสารจ้า วันต่อมาข้อยก็ไปทำงาน เพิ่นก็ชวนผัวกับลูกข้อยไปกินข้าวเพิ่นอีกนะ ได้เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนตุลาจ้า เขาออกบ้านข้อย เขาเข้าออกบ้านข้อยตลอดระยะเวลาเกือบเดือนกว่าๆเลย อยากให้ผัวเฮาซอยหยังก็โทรมาหาผัวเฮาคุยกันตอนก่อนละ แล้วก็โทรมาบอกเฮา จะเข้ามาบอกแน่เด้อ คนที่คอมเมนต์แรงนั้น ผัวข้อยกับเพื่อนยังบ่ทันได้ไปแอบกินกันดอก อนาคตเราบ่รู้ดอกว่า แต่ข้อยก็เตรียมพร้อมรับมือไว้ทุกสถานการณ์ คนหมดเมืองนี้เขาก็พร้อมที่จะช่วยทุกคน ขอให้แค่บอก แม่นมีแต่ผัวข้อยคนเดียว แต่เพื่อนเว้าขึ้นต่อหน้าข้อยบ่เป็นหยัง ผัวข้อยซอยได้ ซอยได้ได้ ว่าซั่น ผัวข้อยก็เป็นคนใจดี ใครบอกให้ซอยหยังกะช่วยเหลือจนลืมความรู้สึกของเราจ้า นะคะ นี่แหละคือจุดปัจจัยเนาะ ผัวดีเราก็จงภูมิใจ ยิ่งผัวเราดีเรารู้นะ เขาไม่ได้คิดอะไรหรอก เราก็ปกป้องเนาะ แล้วก็เอาให้พอดีและมีสติ การมีเพื่อนร่วมเข้าบ้านนะคะ การสิมาชวนผัวเฮาออกไปกินข้าวกินปลา ออกไปข้างนอกนะ เมียบ่อยู่ รู้ว่ากลับ 3 ทุ่ม มาก่อน คุยกันก่อน มันก็บ่ควรไหมอะนะคะ อันนี้พูดฝากถึง อย่าทำความทุกข์เนาะ ตัวเองก็ทุกข์ละ แต่พอมาอยู่ในบ้านของเพื่อนแล้วรู้สึกว่าสบายใจกับผัวเขาที่จุดความช่วยเหลือ เอาเป้าหมายที่เขาช่วยเหลือให้ผ่านพ้น แต่ให้นึกถึงหัวใจเพื่อนผู้ที่อนุญาตเนาะให้ผัวช่วยด้วยนะคะสาว จริงๆ รักษากายรักษาใจเนาะ โชคดีแล้วที่มีกัลยาณมิตรที่ดี แต่ยายจ๋าก็ฝากถึงน้องเจ้าของเรื่องด้วยเนาะ ว่าเรามีอะไรอุดอั้งนะในหัวใจ คำว่าเพื่อนเราพูดได้ทุกอย่าง ถ้าเขาจะโกรธเพียงแค่เราบอกว่าเรารักผัวเราห่วงผัวนะ ก็ให้เขาเลือกของเขาไป แต่ถ้าคิดจะรักษาหัวใจคนอื่นมากกว่าตัวเอง สาธุบุญก็อย่าได้คิด อย่าให้เกิดอะไรเลยนะ เราก็จะทุกข์ใจเก็บไว้อยู่คนเดียว คำว่าพร้อมตั้งรับ นี่คือหมายความว่าเราจะไม่พูดนะ ให้มันเกิดแล้วตั้งรับ อย่าเลย ถ้าเรารู้สึกยังไงเราเปิดใจ เราเคลียร์ตั้งแต่ยังไม่สาย เพื่อที่จะรักษาคำว่าสามีและครอบครัวของเราไว้ดีกว่านะจ๊ะสาว เอาตรงๆนะคะ ประสบการณ์หลายเรื่องราว เพื่อนกินเพื่อนกัน เพื่อนกันเอาไปกินมีมากมาย เราก็ไม่ได้เหมารวมนะคะ เคสนี้ก็เป็นเคสแค่ความรู้สึกแปลกไป ความรู้สึกไม่เกรงใจ เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ถ้าใครอยู่ในระยะเลเวลนี้เรารู้ว่าความเสียใจนั้นเป็นยังไง แต่คุณจะเข้ามาเพื่อสบายใจหรือคุยแล้วสบายใจกับผัวเพื่อนโดยที่เพื่อนไม่ได้อยู่ตรงนั้น มันก็ไม่ได้นะสาว มารยาทต้องมี อันนี้พูดจริงๆจากใจตรงนี้เนาะ เตือนทุกกรณี เตือนทุกกรณี เพราะยายจ๋าก็เป็นคนหนึ่งที่เคยช่วยเหลือเพื่อนตกยาก ผัวไม่ได้ตุยนะคะ เรื่องนี้คือเลิกลากัน อาศัยกันในช่วงหนึ่งเนาะ แต่เราจะดูกันออก ไม่ใช่จับจุดตรงสามีเราเป็นความสุขของเขา พอเรื่องหนึ่งคือ ถ้าเราสังเกตสามีแล้วผู้หญิงเรานะฝ่ายเมียไปกระตุ้นสามี บางทีฝรั่งยังไม่เริ่มหรือยังไม่ได้คิดอะไร อันเนี้ยเราต้องมีแรงจูงใจทางอื่นนะ เพื่อที่จะมาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เออ ฉันรักเธอ ฉันห่วงเธอ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา อ้อนผัวมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ให้เขารู้สึกยังไงในทางที่ดี แต่อย่าไปบอกว่าเธออย่างนั้นเธออย่างนี้ไม่ได้เช่นกัน เพราะนี่คือเราตัวเองจูงใจจูงเพื่อนเข้ามาให้เขาช่วย ปัญหานี้มันปัญหาเกิดจากเรารักและห่วงใยเขา เพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทยด้วยกัน ก็ควรที่จะคุยกัน นะคะ ให้เข้าใจ ไม่ใช่บอกว่าเพื่อนไป ลูกไปทำงานบ้านเหงา ไม่อยากอยู่บ้าน มาหาแฟนเธอดีกว่า มาคุยกับผัวเธอดีกว่า มาปริ้นเอกสารดีกว่า ฉันรู้ว่าเธอไม่อยู่นะ แล้วความรู้สึกเมียเหนื่อยงานอ่อนล้า กลับมา 3 ทุ่ม มาเห็นผู้หญิงอื่นนะคะ อยู่ในบ้านกับผัวกับลูก มันไม่ใช่เนาะ อันนี้ก็ลองคิดดู ถามว่าคิดมากไปไหม ห่วงมากไปเปล่า ถ้าเขาไม่มีแรงจูงใจนะ เขาก็คงไม่มีความรู้สึกเครียดและเสียความรู้สึกกับเรา คนที่ไปอาศัยเขานะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ตัวเองเสีย ฝากถึงนะคะทุกๆคน เรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะแยะสำหรับชีวิตเพื่อนในต่างแดน เพราะฉะนั้นยายจ๋าขอพูดหยิบยกมาโดยรวม ในข้อคิดเห็นอกเห็นใจทั้งสองฝ่าย การเสียอกเสียใจ เรื่องผัวตุยมันก็มากหนักหนาแล้วนะ เข้าใจ แต่เราจะมาปลดล็อกความสบายใจกับการได้คุยกับผัวเพื่อนเพียงคนเดียวและเวลาส่วนตัว ไม่ได้ สาว มารยาท ผัวใครใครก็หวง ผัวใครใครก็รัก ให้ย้อนนึกถึงหัวอกตัวเอง พอได้ยินคำนี้ไม่ต้องพูดหรอกนะว่า โอ๊ย บ่เอาดอก เขาก็ไม่ให้คุณเอาไปหรอก ขอบอกนะ เขาก็หวงของเขา กอดของเขาไว้อยู่แล้ว บอกก่อน <laughs> เอ้ย เนาะ ความรู้สึกแย่ถึงได้ปลดล็อกออกมาตรงนี้ ความรู้สึกไม่ดีถึงได้มีข้อความถึงยายจ๋า ยายจ๋าอยู่ตรงนี้ก็ฝากถึงทุกๆกรณีนะ หาผัวเป็นตัวตนเนาะ ชีวิตก้าวไปทีละขั้น ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็หันหน้าเข้าหากันคุยกันเนาะ แก้ไขเป็นเพื่อนรักกัน อย่าลืมนะ ชีวิตเรายามเราลำบาก เรามีเขาหยิบยื่นเนาะ เอ่ยปากขึ้นมาช่วย ก็ถือว่าเราโชคดีเป็นกัลยาณมิตร เราอย่าลืมข้อนี้ อย่าลืมรักษากายใจ เพราะความสนิทชิดเชื้อล้ำไป เพราะเราคิดว่าไม่เป็นไร เป็นผัวเพื่อน สร้างความสบายใจให้เจ้า แต่กลายเป็นความทุกข์ของเมียเขา ไม่ได้ ไม่ได้นะสาว คิดดูให้ดี ฝากถึงด้วยเนาะ